รังผึ้งครับ อยู่ข้างบนนั่นครับผม ถ่ายมา ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับแซมอีสานบ้านโคกอีกแล้วเด้อครับผม มาหากินหาอยู่ทำกันครับผมวันนี้มาหากินของสูงครับผม คือผึ้งครับผมรังผึ้งครับ อยู่ข้างบนนั่นครับผม แบบ มีคนแบบมาเอาแล้วนะครับผมแต่ผมจะลองขึ้นอีกทีครับผมซ้ำดูว่า จะยังมีน้ำหวานไหมนะครับผม อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาครับผมไม่มีทอยนะครับ แล้วจะขึ้นตามต้นเลยครับผม ดูจะขึ้นได้ไหม ครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผมตีผึ้งหลวงครับไปครับ นั่นจะอยู่นี่นี่ โอ้จะไม่ขึ้นยากเลยนะ ก็จะขึ้นจากตรงนี้เลยครับผม ไม่มีกิ่งไม่มีก้านเลยครับผม จะก่อต้นขึ้นไปเลยครับผมรังอยู่ตรงนู้นครับผม ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผม รู้สึกว่าจะเป็นขวางตะวันด้วยนะครับนี่ ไปครับไปดูกันข้างบนครับผม เป็นต้นผักขี้เหล็กนะครับ ไปครับพี่น้องไป ถึงแล้วครับผม มีคนตัดน้ำหวานไปแล้วครับผม เดี๋ยวตัดเอารังก็พอครับลงไปก่อนครับ อุตส่าห์ขึ้นมาแล้วครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับผมเมื่อกี้ เกิดข้อผิดพลาดครับผม ตัดรังตกลงมาครับผม คิดว่าจะหัวหน้าไม่เยอะครับผมหนักหัวหน้าครับผม หัวหน้ากำลังได้เลยได้ที่เลย ตกลงมาแตกออกอย่างเยอะเลย ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซมอีสานบ้านโคกด้วยครับผมในการหาอยู่หากินครับผม มื้อนี้ก็ ถือว่าพลาดครับผมมื้อนี้ ขึ้นไปตัดลงมายังไม่ทันถึงถุงเลยครับผม หล่นก่อนครับผม พลาดจริงครับผม ครับยังไงมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าแก้ตัวใหม่ครับ สวัสดีครับ